สำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเนื้อหาของคลื่นความร้อนนะคะ ภาษาอังกฤษคลื่นความร้อนก็คือ heat wave ซึ่งตัวคลื่นความร้อนเนี่ยคืออะไร การเกิดคลื่นความร้อนเนี่ยมันก็คือเป็นไงล่ะ มันก็คือเอ่อความร้อนเนี่ยมันมัน เข้ามาอย่างรวดเร็วส่งผลให้สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะฉะนั้นความหมายของคลื่นความร้อนหรือภาษาอังกฤษ heat wave เนี่ยก็คือเป็นความแปรปรวนของความร้อนในอากาศนะคะ โดยที่ความร้อนจะเป็นยังไง อุณหภูมินะคะ อุณหภูมิอากาศเนี่ยจะสูงขึ้นผิดปกติ ไม่ใช่ว่าค่อยๆสูงขึ้นทีละนิดทีละหน่อย อย่างเช่นที่เรานั่งอยู่ในตอนเนี้ย อย่างเอ่อถ้าสูงขึ้นแบบแบบธรรมดาทั่วไปเนาะ ก็คือว่าช่วงเช้าอาจจะมีอุณหภูมิ ยี่สิบแปด องศา พอสายๆหน่อย ดวงอาทิตย์ขึ้นมาสักระยะหนึ่งเนี่ย อุณหภูมิมันก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็น สามสิบ องศา สามสิบสอง องศา อะไรเงี้ย ช่วงบ่ายอาจจะเป็น สามสิบห้า องศา อันนี้ก็คืออุณหภูมิค่อยๆสูงขึ้นใช่ไหม ตามตามระยะเวลาในแต่ละช่วงของวันนะคะ แต่ถ้าเป็นคลื่นความร้อนน่ะ อุณหภูมิจะสูงขึ้นแบบทันทีทันใดนะคะ แล้วก็สูงขึ้นแบบผิดปกติ ทำให้สภาพร่างกายหรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยไม่สามารถปรับตัวได้ทันนะคะ โดยคลื่นความร้อนเนี่ยจะ คงอยู่ อุณหภูมิเนี่ยจะสูงขึ้นผิดปกติ แล้วก็จะคงอยู่อย่างน้อยหนึ่งวันนะคะ นี่ก็คือความหมายโดยรวม แต่ถ้าเป็นความหมายคลื่นความร้อน ที่ทาง ดับเบิลยู เอ็ม โอ หรือว่าองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกให้นิยามไว้นะคะ เขาจะนิยามคำว่าคลื่นความร้อนก็คือเป็นอุณหภูมิสูงสุดประจำวัน เกินอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยประมาณ ห้า องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็จะคงอยู่เป็นเวลาเท่าไหร่ เป็นเวลาประมาณนะคะ ห้า วันนะคะ มันหมายความว่ายังไงประโยคนี้ก็คือว่า ถ้าสมมุติว่ามีการเฉลี่ยอุณหภูมิในแต่ละวันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าสาย เอ่อ เที่ยงบ่ายเย็นเนี่ย แล้วเขาเฉลี่ยมาว่า เอ้ย วันนี้อุณหภูมิจะประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียสนะ แต่อยู่ๆนะคะ อยู่ๆ เอ่อ มีอุณหภูมิสูงกว่า ห้า องศาเซลเซียสขึ้นไปก็คือพุ่งไปที่ สามสิบเจ็ด องศา สามสิบแปด องศา สามสิบเก้า องศา จากอุณหภูมิที่เฉลี่ยไว้แต่เดิมอะนะคะ ถ้ามันสูงขึ้นผิดปกติแบบนี้ มันก็คือเป็นไง ก็คือเกิดคลื่นความร้อนแล้ว แล้วก็ไอตัวคลื่นเนี่ยมันก็จะทำให้อุณหภูมิคงอยู่เป็นระยะเวลาโดยเฉลี่ยนะคะ ที่เขารวบรวมสถิติไว้ก็คือจะอยู่ประมาณ ห้า วัน นะ อันนี้ก็คือความหมายของคลื่นความร้อนนะคะ ต่อไปบริเวณที่สามารถเกิดคลื่นความร้อนได้ไม่ใช่ว่าทั่วโลกเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ ทั้งโลกเลยนะคะทุกบริเวณสามารถเกิดขึ้นได้ไม่ใช่นะคะมันก็จะมีบางบริเวณที่มีความเหมาะสมในการเกิดขึ้นความร้อนนะคะเรามาดูบริเวณแรกก่อนบริเวณแรกก็คือพื้นที่ที่แห้งแล้งแห้งแล้งแบบไหนเป็นแห้งแล้งแบบไม่มีฝนไม่มีฝนก็คือมีไอน้ำไหมก็คือไม่มีไอน้ำหรือไอน้ำคือน้อยมากๆนะคะและไม่ใช่แค่นั้นพื้นที่นั้นจะต้องรับรังสีจากดวงอาทิตย์โดยตรงตลอดเวลา ยังไงรับรังสีดวงอาทิตย์โดยตรงตลอดเวลาก็คือที่เราเรียนผ่านไปบทก่อนๆก็คือจะเป็นพื้นที่ที่ อยู่แถบแถบไหน แถบศูนย์สูตรนั่นเอง อ่าแถบศูนย์สูตรใช่ไหมเพราะว่า พวกบริเวณเส้นศูนย์สูตรต่างๆนะคะก็จะ ถ้าประเทศไหนอยู่แถบศูนย์สูตรนะเราจะรู้อยู่แล้วว่าอุณหภูมิจะค่อนข้างสูงเพราะว่าจะสัมผัสรังสีจากดวงอาทิตย์ค่อนข้างเยอะกว่าบริเวณอื่นนะคะสรุปนะคะบริเวณที่เกิดคลื่นความร้อนได้พื้นที่แรกก็คือจะต้องเป็นพื้นที่แห้งแล้งนะคะปริมาณไอน้ำคือน้อยมากหรือไม่มีไอน้ำเลยนะคะแล้วก็จะต้องมีการรับรังสี ของดวงอาทิตย์โดยตรงตลอดเวลาส่งผลยังไงส่งผลทำให้คลื่นความร้อนนั้นนะคะไม่มีการเคลื่อนที่ก็แสดงว่าเป็นไงลมก็ค่อนข้างจะสงบลมค่อนข้างนิ่งด้วยพื้นที่นั้นนะคะซึ่งตรงไหนของโลกล่ะที่เป็นแบบนั้นก็จะเป็นพื้นที่แถบทะเลทรายหรือพื้นที่พื้นที่ใดๆก็ได้ที่เป็นพื้นที่แห้งแล้งของแต่ละ พื้นที่แต่ละบริเวณแต่ละประเทศทั่วโลกนะคะอันนี้ภาพที่เอามาดูนะคะถ้าเป็น โทนสีออกแดงยิ่งเข้มเท่าไหร่ยิ่งออกน้ำตาลเท่าไหร่อันนั้นก็คือมีอุณหภูมิสูงนะคะ จะสังเกตดูตรงนี้นะคะอันนี้จะเป็นเข้าข่ายนะคะเข้าข่ายบริเวณที่หนึ่งก็คือพื้นที่ที่ ได้รับรังสี ของดวงอาทิตย์โดยตรงเพราะว่าอยู่แถบอะไรแถบเส้นศูนย์สูตรนะคะตรงนี้นะคะก็จะเห็นว่าอุณหภูมิดูสูงขึ้นผิดปกติเนาะถ้ามาเปรียบเทียบกับพื้นที่ทะเลทรายโลกอันนี้ก็น่าจะเป็นพื้นที่ของเอ่อทะเลทรายที่ชื่อว่าซาฮารานั่นเองนะคะก็ เป็นแบบนี้เนาะเข้าข่ายแบบนี้นะคะส่วนประเทศไทยนะคะประเทศไทยบางบริเวณ ก็ เกิด เป็นคลื่นความร้อนในกรณีนี้ได้เพราะว่าประเทศไทยบางพื้นที่ใช่ไหมคะก็จะมีความแห้งแล้งแล้วบางช่วงบางตอนนะคะก็ไม่มีไอน้ำไม่มีฝนเลยอากาศนิ่ง นะแล้วก็เราอยู่แถบเส้นศูนย์สูตรเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไอน้ำน้อยอากาศไม่เคลื่อนที่ประเทศไทย ก็อาจจะเกิดคลื่นความร้อนขึ้นได้ในบริเวณนั้นๆนะคะ ต่อไป พื้นที่ไหนได้อีก เรามาดูพื้นที่ที่สองที่เกิดคลื่นความร้อนได้ พื้นที่นี้นะคะ เป็นพื้นที่ที่ดูบริเวณก่อน เขาอยู่เขตหนาว เพราะฉะนั้นลักษณะ อุณหภูมิปกตินะคะ สภาพอากาศปกติของพื้นที่ประเทศเขาก็คือเป็นไงคะ ค่อนข้างหนาวเย็น หรือถ้าเป็นประเทศแถบยุโรปเกิดได้ไหม เกิดได้นะคะ โดยปกติพื้นที่เขาก็คือ อบอุ่นใช่ไหม แต่มันจะเกิดได้ยังไง ทำไมอยู่ๆเกิดขึ้นความร้อน ถ้าเป็นพื้นที่หนาวเย็นกับแถบยุโรปเนี่ย มันจะเกิดเนื่องจากมีลมนะคะ มีลมแรง หอบเอาความร้อน มายังพื้นที่นะคะ ก็แสดงว่าพื้นที่เขาอะหนาวเย็นมีความอบอุ่นอะไรเงี้ย แต่อยู่ๆมีลมอะมันพัดเอาความร้อนจากที่อื่นอะเข้ามาที่พื้นที่เขานะคะ ส่งผลให้อุณหภูมิเป็นไง อุณหภูมิก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วผิดปกตินะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพนะคะ ก็อย่างเช่นเนี่ยแถบเนี้ยนะคะ หนาวเย็นอบอุ่นใช่ไหม อันนี้ก็คือยุโรปใช่ไหมคะ อ่า จีนบางส่วนใช่ไหมคะ อ่า รัสเซียเนาะ แล้วก็เนี่ยออสเตรเลียอย่างเงี้ยนะคะ พื้นที่เหล่านี้เอ่อ ดูแล้วเนี่ยมัน มันอยู่ละติจูดสูง เพราะฉะนั้นพื้นที่เนี่ย สภาพอากาศก็จะอบอุ่นแล้วก็หนาวเย็น แต่ทำไมเกิดขึ้นความร้อน ทำไมมีสีสันสีแดงสีน้ำตาลเข้มขนาดนี้ เพราะว่ามันมีลมแรงหอบเอาความร้อนไปหาประเทศเขานะคะ ลองดูภาพกราฟิกอันนี้เนี่ย นะคะ อันนี้ก็คือแถบยุโรปนะคะ เป็นภาพที่ทาง นาซาได้ถ่ายไว้นะคะ แสดงถึงความเปลี่ยนแปลงว่าเอออยู่ๆนะคะ อุณหภูมิเป็นไงคะ สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เกิดขึ้นความร้อน เพราะว่ามี มีลมที่เอาความร้อนจากพื้นที่อื่นๆเข้าไปหา บริเวณนั้น อ่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ บริเวณที่เกิดขึ้นความร้อน ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสไลด์ต่อไป สไลด์ต่อไปเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับผลกระทบนะคะ พอเกิดขึ้นความร้อนปุ๊บนะคะ ผลกระทบอะไรที่ตามมา แน่นอนเลยก็คือสิ่งมีชีวิตเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพืชใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นสัตว์นะคะ รวมถึงมนุษย์ด้วยเนาะ เออ สิ่งมีชีวิตเนี่ย พอความร้อนมาทันทีทันใด อุณหภูมิมันสูงขึ้นทันทีทันใดหลายๆองศาเซลเซียสเนี่ย สิ่งมีชีวิตปรับตัวไม่ทันนะคะ ปรับตัวไม่ได้นะคะ ก็จะเกิดความเหนื่อยล้าหมดแรงกระหายน้ำ ตัวร้อนอุณหภูมิเพิ่ม นะคะ เอ่อ ถ้า ถ้าใครที่ ไม่แข็งแรงพืชหรือสัตว์บางชนิดที่แบบว่ามีการปรับตัวได้ไม่ดีพอนะคะ เอ่อ ก็อาจจะ ล้มตายได้นะคะ ถึงขั้นนั้นเลยนะคะ ต่อไป ผลกระทบอันที่สองเกิดไฟป่านะคะ เนื่องจากคลื่นความร้อนมาอุณหภูมิสูงใช่ไหมมันก็เกิดความแห้งนะคะ พื้นที่แห้งแล้งนะคะ มีการเสียดสีกันของกิ่งไม้เนี่ยแล้วก็เกิดไฟป่าได้นะคะ ต่อไปอันสุดท้ายนะคะ สัมพันธ์กับรูปภาพเลยก็คือผลผลิตทางการเกษตรลดลงนะคะ เพราะว่าเกิดความแห้งแล้งเนาะ ไอ้พวกต้นไม้ต่างๆที่ปลูกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยในภาพก็จะเป็นต้นข้าวโพดใช่ไหมนะคะ หรือว่าอะไรก็ตามที่ปลูกเนี่ยมันก็ ทนต่อความร้อนไม่ไหวนะคะ ถ้าคงอยู่ประมาณห้าวันอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเหี่ยวเฉาแล้วก็ตายได้นะคะ ผลผลิตทางการเกษตรก็จะลดลงนี่ก็คือผลกระทบหลักๆเลยสามข้อนะคะ ต่อไปนะคะเอ่อ จะเป็นการหาค่าดัชนีค่าความร้อนนะคะ หรือ heat index นะคะ มันคืออะไร มันคือค่าอุณหภูมิที่คนเรารู้สึกได้นะคะ ว่าขณะนั้นเนี่ยอากาศเป็นยังไง ร้อนขนาดไหน อุณหภูมิสูงขึ้นระดับไหนบ้างนะคะ แล้วก็วิธีการหาคือเราจะนำเอาค่าอุณหภูมิอากาศณขณะนั้น อย่างเช่นตัวคลื่นความร้อนมาปุ๊บ แล้วก็เอาอุณหภูมิของอากาศณขณะนั้นเนี่ยกับค่าความชื้นสัมพัทธ์นะคะของอากาศณขณะนั้นมาวิเคราะห์กับตารางนะคะ ค่าความชื้นสัมพัทธ์เนี่ยหน่วยลืมอย่างค่าความชื้นสัมพัทธ์หน่วยจะเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ หน่วยจะเป็นเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละก็ได้นะคะ พอทราบอุณหภูมิอากาศ พอทราบความชื้นสัมพัทธ์นะคะ เราก็จะเอามาวิเคราะห์นะคะ โดย โดยมีตารางตัวเลขประกอบ แล้วก็ สิ่งที่เราจะรู้คืออะไรในค่าดัชนีความร้อนก็คือเราจะรู้ค่าของอุณหภูมิที่มนุษย์หรือคนเราเนี่ยจะสามารถรู้สึกได้ในสภาวะอากาศณขณะนั้น นะคะ คืออันเนี้ยร่างกายบางคนนะถ้าแข็งแรงมากก็อาจจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากมายนะคะ แต่ว่า สิ่งที่จะบ่งบอกในดัชนีค่าความร้อนอันนี้ก็คือมันมันจะเป็นภาพรวมว่าเฮ้ยถ้าอุณหภูมิเท่าเนี้ยความชื้นเท่าเนี้ย เราอาจจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเราได้ เราจะได้เตรียมการปฐมพยาบาลหรือพร้อมรับความเสี่ยงเหล่านี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหาค่าดัชนีความร้อนนี่มันก็จะเป็นตารางมาประมาณนี้นะคะ เช่น เอ่อเราทราบแล้วว่ามันมีความร้อนเพิ่มขึ้นมาผิดปกติใช่ไหมเอ่อ ถ้าบ้านเราเนี่ยคืออุณหภูมิสามสิบก็ก็ดูธรรมดาเนาะแต่อยู่ๆอุณหภูมินะคะเพิ่มขึ้นมาเป็นสามสิบเก้าองศาเซลเซียส นะคะ ฝั่งนี้คือค่าอุณหภูมินะคะทำไมมีสองตัวเลข ถ้าเป็นสีขาวดูนะคะ ถ้าเป็นสีขาวเอ่อจะเป็นหน่วย degree F ก็คือองศาฟาเรนไฮต์นะคะ แต่ถ้าเป็นสีฟ้านะคะ เลขสามสิบเก้าตรงนี้จะเป็นหน่วยองศาเซลเซียสนะคะ ซึ่ง บ้านเราประเทศไทยเนี่ยใช้หน่วยเป็นตัวเลขสีฟ้าก็คือใช้หน่วยองศาเซลเซียสนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราวัดอุณหภูมิอากาศมาปุ๊บนะคะ ได้ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส เราจะต้องมาเทียบค่าที่ตารางตรงบริเวณนี้ คราวนี้อีกหนึ่งค่าที่เราจะต้องทราบนะคะ ก็คือค่าความชื้นสัมพัทธ์ อย่างที่บอกความชื้นสัมพัทธ์หน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าวันนั้นอุณหภูมิอากาศ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส แล้วค่าความชื้นสัมพัทธ์ออกมาเป็น เอ่อ เอาเท่าไหร่ดีอ่า เอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือความชื้น อิ่มตัวใช่ไหม ความชื้นอิ่มตัว แต่ถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีไอน้ำอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ พื้นที่ของปริมาตรนะคะ อ่ะ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส กับความชื้นสัมผัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็มาดูนี่ความชื้นสัมผัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ลากเส้นตรงมาเลยค่ะ มาหากันปุ๊บ เราจะเจอตัวเลขตรงกลางนะคะ ตัวเลขนี้นักเรียนจะเห็นว่า ตัวเลขคือ ห้าสิบเอ็ด นะคะ ห้าสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ทำไมครูถึงบอกว่า ห้าสิบเอ็ด องศาเซลเซียส เพราะเนี่ยมันจะแปลผลเป็นค่าอุณหภูมิที่เราสามารถรู้สึกได้ในสภาวะอากาศขณะนั้น ซึ่งค่าอุณหภูมิที่เราสามารถรู้สึกได้นะ มันเป็น ห้าสิบเอ็ด องศาเซลเซียส สูงไหม แสดงว่าอุณหภูมิร่างกายเราอาจจะสูงขึ้นไปได้ถึง ห้าสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ถ้าคลื่นความร้อนมา ในลักษณะนี้ อุณหภูมิอากาศเป็นแบบนี้ ความชื้นสัมผัสณขณะนั้นเป็นแบบนี้นะคะ ตัวเรานะคะจะสามารถรู้สึกถึงความร้อนภายในร่างกายได้ถึง ห้าสิบเอ็ด องศาเซลเซียส คราวนี้มันอันตรายไหม ดูตัวเลขนะคะ ห้าสิบเอ็ด เนี่ยคืออันตรายเลยนะ แล้วมันอันตรายระดับไหน เราจะต้องมาวัดค่าตรงนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าดัชนีความร้อนตรงนี้ อ่า มันจะมีตัวเลขใช่ไหม มันก็จะมีตัวเลขเนี่ย ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส สามสิบสองถึงสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบสี่ แล้วก็ ห้าสิบสี่ องศาเซลเซียสขึ้นไปนะคะ เมื่อกี้เมื่อสักครู่ที่เราหามันก็คือได้ตัวเลขเท่าไหร่นะ ได้ตัวเลข ห้าสิบเอ็ด องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้น มันก็จะเข้าข่าย เข้าข่ายตรงนี้ใช่ไหมคะ ห้าสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ก็จะอยู่ระหว่าง สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบสี่ องศาเซลเซียส แสดงว่าร่างกายเราความเป็นไปได้ของดัชนีความร้อนที่ร่างกายเราอาจจะแบบว่า แสดงออกมาก็คืออยู่ในขั้นอันตราย นะคะ อยู่ในขั้นอันตรายมันอาจจะเกิดอะไรกับร่างกายเราได้บ้าง อาจจะเกิดความเหนื่อยล้า อ่า อันนี้ครูจะเรียงจาก สิ่งที่สิ่งที่แบบว่าไม่ร้ายแรงนะ ไปหาสิ่งที่ร้ายแรงอาจจะเกิดความเหนื่อยล้าได้ ก็คือมีความเหนื่อยอะแหละ เนื่องจากความร้อนนะคะของสภาพอากาศ อาจจะเกิดตะคริวนะคะ เป็นตะคริว ตะคริวเนี่ยไม่ใช่ตะคริวปกตินะคะ ตะคริวเนื่องจากแดดใช่ไหมอ่าตะคริวแดดอันนี้ก็คือร่างกายกล้ามเนื้อเนี่ยมันมันไม่ปกติแล้วมันมีการรวมตัวกันแบบว่า เกร็งหดเกร็งเป็นก้อนนะคะ เป็นตะคริวได้ มีอาการเพลียแดด เพลียแดดก็คือมันก็จะหนักกว่าเหนื่อยล้านะคะ และอาจจะเกิดอะไรได้ อันนี้ขั้นหนักสุดนะคะ ก็คือเป็น ลมแดด อ่า อันนี้ ก็คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นถ้า heat index ก็คือค่าดัชนีความร้อนแปลผลออกมาว่าเราร่างกายเราอาจจะอุณหภูมิสูงขึ้นไปที่ ห้าสิบเอ็ด องศาเซลเซียส แล้วก็จะอยู่ในขั้นอันตรายแล้วอาจจะเกิด นี่สิ่งเหล่านี้ขึ้นกับร่างกายเราได้นะคะ แต่ถ้า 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 อ่า ปึ๊บ เราเปลี่ยนโจทย์นะคะ ลองเปลี่ยนดูนะคะ อ่า ไม่ใช่สิ้นสุดดิอ่าครูจะกดผิดแล้วนะคะ อ่า ลบมือก่อนนะคะ เปลี่ยนไปนะคะ เช่น อ๋อ เราไปอยู่อาจจะไปไปอยู่ที่ประเทศที่หนาวเย็นอยู่ๆอุณหภูมิสูงขึ้น สามสิบสาม องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็เอ่อความชื้นณขณะนั้นนะคะ ความชื้นสัมพัทธ์อยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรามาดูนะคะ ตัวเลขลากมาปุ๊บนะคะ ค่ากลางที่มาบรรจบพบกันก็คือ อุณหภูมิในร่างกายเราอาจจะแสดงออก ดัชนีความร้อนได้ถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียส ถ้าเป็น สามสิบแปด องศาเซลเซียส ก็จะอยู่ในขั้นอะไรคะ เนี่ยนะ สามสิบแปด องศาเซลเซียส ก็จะอยู่ระหว่างตัวเลข สามสิบสอง ถึง สี่สิบเอ็ด ใช่ไหม มันก็จะเป็นขั้นแจ้งเตือนร้ายแรง ก็อาจจะเกิดการเหนื่อยล้าได้ ตะคริวแดดได้ เพลียแดดได้ หรือใครที่ร่างกายอ่อนแอมากๆ อาจจะเป็นลมแดดได้ด้วยนะคะ แต่ว่าการเกิดเนี่ยมันมันก็มันก็ไม่ได้เกิด หนักเท่าขั้นอันตรายอ่ะ นึกออกไหมเออ นะคะ แล้วถ้าแปลผลมา เมื่อกี้แปลผลได้ สามสิบแปด ใช่ไหม ถ้าแปลผลมา ปุ๊บ เทียบกับในตารางแล้ว ถ้าประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียสเนี่ย มันก็จะอยู่ในขั้นอะไรคะ ขั้นแจ้งเตือนก็คือเกิดความเหนื่อยล้าได้ หรือบางคนก็ร่างกายทนไหวก็ไม่มีความเหนื่อยล้าเกิดขึ้นนะคะ อ่ะ นี่ก็คือการแปลผลจาก ตารางดัชนีความร้อน ถัดมานะคะ เออเมื่อกี้พูดถึงว่าโรคลมแดดเนี่ยค่อนข้างจะเป็นไง เออเป็น เป็นสิ่งที่มัน มันแรงใช่ไหม เป็นสิ่งที่มันแรง ถ้าดูจากตารางอันเนี้ย ถ้าเข้าขั้นอันตรายร้ายแรงอ่ะ ค่าดัชนีความร้อนคือมากกว่า ห้าสิบสี่ องศาเซลเซียสเนี่ย มันก็จะเป็นโรคลมแดดนะคะ ลมแดดเนี่ยอันตรายแล้วก็รุนแรงยังไง แล้วถ้าเราเป็นโรคลมแดดเราจะสังเกตยังไงนะคะ โรคลมแดดนะคะ ภาษาอังกฤษคือ heat stroke นะคะ มันจะเกิดเนื่องจากระบบประสาทส่วนกลางมีความผิดปกติ เพราะอะไร เพราะว่าร่างกายเนี่ยคือร้อนมาก ตัว คลื่นความร้อนมาอุณหภูมิในร่างกายเราอะดัชนีความร้อนที่เกิดขึ้นนะมันสูงมากมากจนที่ร่างกายอุณหภูมิสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ คือเราเป็นไข้ปกตินะอุณหภูมิตัวเรา สามสิบเจ็ดจุดห้า ถ้าสูงกว่าอ่าถ้าสูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยก็คือเป็นไข้ปกติใช่ไหมแต่ถ้าเริ่ม สามสิบแปด สามสิบเก้า เนี่ยมันแบบอาการมันก็จะหนักขึ้นหนักขึ้นนะคะ แต่ว่าโรคลมแดดเนี่ยก็คือคลื่นความร้อนมาปุ๊บนะคะ แล้วก็ร่างกายปุ๊บ อุณหภูมิอยู่ๆสูงขึ้นมากกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสเนี่ยมันก็ทนไม่ไหวรับไม่ได้นะคะ ระบบประสาทส่วนกลางก็จะทำงานผิดเพี้ยนไปผิดปกตินะคะอ่ะแล้วอาการจะออกมาเป็นยังไง อาการนะคะ ต้องบอกเลยว่าอาการเนี่ยจะไม่เหมือนกันเป็นลมธรรมดา เพราะว่าเป็นลมธรรมดามือเท้าจะเย็นเหงื่อจะออกเป็นเม็ดๆใช่ไหมน่าจะซีดเหลืองนะคะ ถ้าเป็นลมธรรมดานะ แต่ถ้าเป็นโรคลมแดดนี่นะคะ กาดอกจันไว้เลย ไม่มีเหงื่อ ไม่มีเหงื่อ มีไข้สูงเพราะว่าอุณหภูมิตัวสูงนะคะ แล้วก็เป็นไง เวียนหัวหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมอ้วกนะแบบเวียนหน้าเลยนะคะ เพราะว่าระบบประสาทส่วนกลางคือ คือแบบว่าไม่สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็มีการหายใจเร็วนะคะ มีการหายใจเร็วเออร่างกายคือแปรปรวนนะน้องหายใจเร็วนะคะ แล้ววิธีปฐมพยาบาลถ้าคนคนนั้นนะคะ ถ้าเราตัวเราเองหรือว่าเพื่อนเรานะคะ เป็นโรคลมแดดนะคะ วิธีการปฐมพยาบาลก็คือรีบพาตัวเองไปในที่ที่เป็นเข้าร่มมาแหละ พูดง่ายๆก็คือต้องรีบเข้าร่มนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่กลางแจ้งเนี่ยโอ้ไม่ไม่ไหวอะเนาะเป็นลมแดดนะคะ ต้องต้องรีบเข้าร่มนะคะ ถ้าเพื่อนเราเป็นลมอยู่ตรงนั้นก็คือรีบรีบหามเพื่อนอุ้มเพื่อนนะคะ เข้าร่มทันทีนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ให้นอนแนวราบ ต้องแนวราบนะ ไม่ใช่ว่ายืนนะคะ แล้วปฐมพยาบาลเพื่อนนะคะอันนี้ไม่ได้นะคะ นอนแนวราบปุ๊บแล้วทำไงต้องยกเท้าสูงขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ให้สูงกว่าศีรษะเพื่อให้เลือดไหลเวียนไปสู่ระบบประสาทส่วนกลางนะคะ ยกเท้าขึ้นสูงเล็กน้อย เราอาจจะหากระเป๋าหรือหาอะไรก็ได้มาเทิร์นที่เท้านะคะ แล้วก็ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดเพื่อเพื่อลดอุณหภูมิร่างกาย เพราะว่าตัวจะร้อนมากนะคะ มีวิธีการอื่นๆไหมมีนะคะ เช่นเอ่อหาน้ำหาน้ำดื่มใช่ไหมหาน้ำให้ดื่มนะคะ ถ้าเขาพอมีสติใช่ไหมเออแล้วก็อะไรอีก ถ้าเพื่อนใส่ชุดที่มันอาจจะรัดแน่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ปลดกระดุม หรือว่าถ้ามีเข็มขัดก็ปลดเข็มขัดนะคะ ถ้าเพื่อนใส่รองเท้าคัชชูก็ต้องปลดรองเท้าถอดรองเท้านะคะ ถุงเท้าอะไรเงี้ยนะคะ พยายามให้ให้เขา แบบว่าอยู่ในท่าทางที่สบายที่สุดสบายตัวที่สุดนะคะ แล้วทำไงอีกพัด เออ พัด ถ้าไม่มีพัดลมนะคะ ก็ใช้พัดเนี่ยหาอะไรมาพัดนะคะ แล้วก็อย่ามุงเยอะนะคะ นี่ก็คือวิธีการปฐมพยาบาลนะคะ นี่นะ นี่ยกเท้าสูงขึ้นเล็กน้อยนะคะเอ่อมีพัดลมหรือพัดนะคะเอ่อมีน้ำให้ดื่มนะคะ มีนี่ผ้าชุบ ผ้าชุบนี่ อันนี้ลักษณะของผ้าเนาะ สีสันเข้ากับเสื้อมากนี่ ผ้าชุบตามพวกบริเวณ ที่มันน่าจะอมความร้อน เช่นบริเวณซอกคอ ตรงแขนขาหนีบอย่างเงี้ย เออ ประมาณนี้นะคะ เช็ดมือ เช็ดแขน เช็ดหน้า เช็ดหัวนะคะ เออ นี่ก็คือวิธีการปฐมพยาบาลผู้ป่วยที่เป็น heat stroke หรือว่าโรคลมแดดนั่นเอง อ่ะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับคลื่นความร้อน heat wave นะคะ ก็ขอบคุณแหล่งที่มาแหล่งอ้างอิงต่างๆนะคะ แล้วก็ ถ้าเรียนไม่ทันอะไรยังไงเหมือนเดิมนะคะ ก็สามารถรีดูวนดูคลิปได้ตลอดเวลานะคะ สำหรับวันนี้จบแล้ว สวัสดีค่ะ